พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับ ผมเคยได้ยินมาว่าผู้หญิงเสียน้ำตาง่ายกว่าผู้ชายจริงไหมครับ
จริงค่ะ เพราะว่าในน้ำตามีสารตัวสำคัญที่ใช้อธิบายความแตกต่างระหว่างเพศในเรื่องการร้องไห้คือโพรแลกตินค่ะ
แล้วโพรแลกตินคืออะไรเหรอครับ
โพรแลกตินก็คือฮอร์โมนที่มีหน้าที่ในการผลิตน้ำนม และเป็นตัวส่งเสริมการผลิตน้ำตาสำหรับเด็กหญิงและเด็กชาย จะมีระดับฮอร์โมนโพรแลกตินใกล้เคียงกัน จึงพบว่าเด็กหญิงและเด็กชายร้องไห้บ่อยพอกัน แต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ผู้หญิงมีระดับฮอร์โมนโพรแลกตินสูงกว่าประมาณ 60% จึงทำให้ผู้หญิงร้องไห้ได้ง่ายกว่าผู้ชายค่ะ
ผมเคยได้ยินมาว่าการร้องไห้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพื่อนๆทราบไหมครับว่าคืออะไร ส่งคำตอบกันเข้ามานะครับ ต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี